มันไม่โผล่มาเลยฮะสามหรือสี่วะ โอเคหัวแตกหนึ่งโอ้ชุบกันนะตัว เอ ดับเบิลยู ยิงหัวไปอย่างดีโอเคหัวแตกไปอีกสามให้คน โอ้ไอ้นี่ก็มอสาวนี่ไงแต่กูไม่ได้คิวอ่ะกูไม่ได้คิวอ่ะ ไอ้นี่ไงหัวแตกสักทีไอ้น้อง พยายามมาอย่างหนักนะครับเพื่อวันนี้โดยเฉพาะเพราะว่าวันนี้ผมจะขึ้นฮีโรอีกสำหรับ ไอ ดี สำรองแล้วนะครับก็วันนี้นะครับทุกคนเราก็จะมาโชว์เทพนะครับผมในแรงค์นี้กันนะครับมาดูกันนะครับว่าพี่จะไหวหรือเปล่านะถ้าเกิดว่าโดนแรงค์แดงตบอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับกิจกรรมแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของ Lucky Royale นะครับพอดีว่าไอ้นี้มันเป็น ไอ ดี สำรองนะครับเราก็เลยไม่ได้สุ่มให้ทุกคนดูนะครับยังไงก็ฝากกิจกรรมนี้ด้วยนะครับทุกคนกิจกรรมต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมตู้ อี โว มาอีกแล้วนะฮะรอบนี้จะเป็นในส่วนของนินจาที่เข้ามาใหม่นะครับในที่สุดก็มาถึงกิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมชุดโยบอยนะครับผมที่ คนดูเนี่ยไปเรียกร้องในเพจ จี เอ็ม เยอะมากเขาก็เลยแบบว่าเอากลับมาขายให้แม่งซะเลยฮะทุกคนเอาลืมกับลืมนะครับ skin เป็ด top up สุดคุ้มนะพอดีว่าวันนี้ขายของเก่งนิดนึงนะครับ มาครับหาห้องอย่างรวดเร็วไม่เหมือนร้อยดาวเนาะไอใน ไอ ดี หลักของเรา ว้าวรอบนี้จะเป็นก๊อกสิบแปดนะครับทุกคนเกมนี้ถ้าเราเห็นว่ามี mini Uzi เนี่ยแนะนำว่าอย่าอย่าแพ้เลยนะเกมนี้ พยายามแบบว่าดึงเกมให้ชนะที่สุดให้ได้นะไหนดูฝ่ายตรงข้ามเซ โอ้โห easy very good ครับทุกคน RUOK ที วี ก็มาว่ะ ไม่รู้แหละว่าแคลนใครนะเว้ยแต่รู้สึกว่าจะมาเป็นตี้ด้วยตี้นี่มันตึง โคตรทีวน้องพี่ตึงกว่า ลงไปอีกสอง โผล่มาโผล่มา น่าจะไม่มีตัว เอาเข้าหัวไปเรียบร้อยจังหวะนี้โดนล็อกแล้วครับคุมเกมไว้เรียบร้อย ปาดมาลากหัวไปอีกสาม ตอนนี้ยังไม่ชุบครับอยากจะโชว์เทพเก็บสี่ยังไงอย่างนั้นโอ้โห เพื่อนเก็บไปแล้ววะและแล้วในตอนนี้นะครับทุกคนเราจะมาดูกันนะครับว่าแรง Diamond จะตบแรงแดงหรือว่าแรงแดงจะตบ Diamond กันครับเราก็ต้องมาดูกัน มาเกมนี้จัด เอ เค มาดีกว่าเพราะว่าศัตรูจะซื้อได้แค่ Uzi แล้วก็อ่าไอวอลหนึ่งลูกเท่านั้นนะครับคือเขาจะไม่มีตังค์ซื้อหมวกนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเล่นความได้เปรียบของปืนเพราะว่าเกมนี้เราจะเล่นปืน เอ เค นะครับซึ่งเป็น เอ เค ธรรมดาถ้าเกิดว่ายิงโดนหัวนั่นเดียวก็คือหลับเลยนะไปฟอกพระอินมาแล้วจ้า เฮ้ยโอ้ลืมไปว่ามันมีโล่โอ้โหประมาทชิบหายมาแล้วจ้าฟาร์มาสดูความแรงของมัน รัวรัวโอ้โหแบบจะล่วง สามไปครับไอ้น้องชายเฮ้ยมีไอ้วอลด้วย
ขอโทษ
ไม่ชุบ ไม่ชุบมาดิลากหัวระยะประชิด ก็มาดิครับ ก็มาดิครับไม่ชุบอะครับทำไมพอดีเท่หล่อเกินอะไม่ชุบสาวด้วยอ่ะชุบก็ได้เดี๋ยวจะเปิดไม่ได้ มาแล้วล่ะครับผม คือจริงๆเนี่ยใจหลักของพี่เนี่ยอยากจะเล่นสไนมากแต่ว่า <laughs> มันเล่นไม่ได้อะทุกคนของไม่มีลืมเตรียมกับเพื่อนไว้ลืมเตรียมไว้ โอ้วิ่งมากันเป็นขยงเลย เออโดนร้อยห้าสิบ โอ้เกินมีโล่อะเอาไว้จะมานี้ปาดปาดไอ้วอไปสองสามทีปอปอแต่ว่าซ้ายยังมีปอมเป็นพุ่มแล้วไงแล้วยัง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 ไงยิงเป้าไปสี่ห้าทีแล้วจังหวะนี้ปาดซ้ายมาปอปอศัตรูนั่งพันยาแต่ว่าไม่สวนไอ้สุดก็ลุกสวนสุดท้ายโดนเก็บไปครับ เวลีกูดครับทุกคนแต่ว่าเราก็ยังได้ เอ็ม วี พี เหมือนเดิมนะครับทุกคน <laughs> ทุกคลิปอยู่แล้วไม่ต้องห่วงมาแล้วจ้าสลับแรง heroic ของเราวันนี้นี่มันจะจบไวเกินไปหรือเปล่าครับจบไวเกินเล่นแบบไม่ตึงเลยนะสัญลักษณ์ heroic ครั้งที่สองนะฮะตอนนี้เรามีสองตรานะอุ๊ยมีเสื้อด้วยถ้าเกิดว่าไม่ได้เล่น เอ ดับเบิลยู คือเราก็จะไม่ซื้อเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้เราตั้งใจจะมาเล่น เอ ดับเบิลยู ตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าด้วยสถานการณ์บางอย่างเนี่ยมันก็เลยทำให้ผมต้องเปลี่ยนไปนะครับโอ้โหเสื้อใหม่ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ยรู้สึกว่าแบบสีมันแสบตาแล้วก็สดใสเหลือเกินนะครับทุกคน อืมเปิดไปก่อนข้างหน้าเรามีสองตัว ไม่ใช่ละสามสามโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวไม่ไหวเพื่อนเราอ้อมไปซะไกลเลยล่อมาให้แล้วล่อมาให้แล้วยิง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 ล่อมาให้แล้วเฮ้ยเหลี่ยมตรงนี้มันได้นะ อุ้ยโอ้ได้อยู่แต่ว่าได้ไม่หมด ไปแล้วจ้าปอมเป็นพุ่มแป๊บโอ้โหโถมมากันขนาดนี้กูยอมเลย <laughs> กูยอมเลยครับอัลโหล เกมที่สองครับอยู่ด่านหอนาฬิกาก็เหมือนเดิมไม่ซื้อปืนดีกว่าคือจริงๆเนี่ยพี่อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับที่น้องๆมาเมนต์ในช่องพี่แต่ว่าติดแค่ว่าแบบพี่ไม่ได้ตอบกลับก็เท่านั้นเองนะแต่ส่วนมากเนี่ยคลิปล่าสุดนี่คือคนร้องโปรผมเต็มเลยครับไม่อยากจะรู้อะครับว่าทำไมเขาต้องร้องโปรผมขนาดนั้นด้วยบางคนก็หาว่าเออยิงไก่มั่งแหละเออวันนี้ก็จะมาดูกันนะครับอันนี้ก็อยู่แรง heroic พอดีเลยเราก็จะมาพิสูจน์กันดีกว่า เฮ้ยมาแล้วไปดีกว่า <laughs> ปืนไม่ได้เปรียบอ่ะเกมหนึ่งเกมสองเราต้องอดไว้ อดเปรี้ยวไว้กินหวานไอ้น้องเดี๋ยวก็ได้รู้กันวันนี้ มันโผล่มาแล้ว มันมีเกราะด้วยนะทุกคน มันมีเกราะด้วย โอ้โห สามตัว โอ้รุ่นหัวได้เยอะ <laughs> รุ่นหัวได้ตัวเดียว <laughs> ในที่สุดนะครับความพยายามของเราก็ได้เสียทีครับทุกคนสำหรับ sniper มาเลย เดี๋ยวมึงได้รู้ว่า snipe กูคมแค่ไหนเตรียมใจ แล้วก็เตรียมยามาให้ดีๆนะครับน้อง
お前はもう死んでいる。何？
ไอ้ไงไม่อยากจะพูดไม่อยากจะพูด อะไรเล่นไม่สู้แล้วปาระเบิดหรอ นี่ไงโดนไปร้อยแปดสิบ ใช่ป่าวะ อ้าวกูลืมไปกูเล่นสไนกูจะช้าทำไมวะเนี่ยเผลอตัวครับ เฮ้ยดันดิใครมีลูกซองเออไอ้นี่นี่ว่า โอ้โหไม่ได้สักคิวเพราะว่ามันชุบ เสียดายอุ้ยมาเป็นผงเลย โอ้ยยิงไม่ออกอุ้ยพลาด fail จัด fail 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 เมื่อกี้ ลืม combo ไปหน่อยหลง combo ทุกคนเพื่อนเราล่วงไปแล้ว น็อกอีกสอง ถอยดีกว่าครับมุมเราไม่ดีต้องเก็บไอ้นี่ก่อนเพราะมันอยู่คนเดียว อุ้ยรู้ทันโอ้รู้ทันรู้ทันไปแล้วไปอยู่แล้วจ้า ไปแล้วจ้า ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่เอาอย่าทำหนู อ้าอย่าทำหนู มามาต้องเข้าหัวนัดเดียวถึงจะแตกเออ ตื่นเต้นว่ะโคตรมันบอกเลยเล่น เอ ดับเบิลยู เก่งนี่คือแบบมันจริงอะทุกคน เกือบตายอ่ะเมื่อกี้อุ้ยสองลุมสี่นะเว้ยเมื่อกี้สุดจริงอ่ะบอกเลยก็เอาเป็นว่าพี่ไม่ได้เล่นโปรนะครับทุกคนทุกคนก็น่าจะไอ้นี่แล้วครับ หวังว่าทุกคนได้ดูคลิปนี้ไปทุกคนน่าจะเคลียร์นะครับว่าพี่ไม่ได้เล่นโปรหรือว่าสคริปต์แม้แต่อย่างใดเลยนะเพราะว่าเกมนี้เราก็มาเล่นแบบสดๆเลยนะเว้ย มาแล้วจอ จอจอ อุ้ยสามตัวเลยเหรอมันไม่โผล่มาเลยฮะสามหรือสี่วะ โอเคหัวแตกหนึ่ง เขาได้ช่วยได้ โอเคล่วงไปอีกสอง เฮ้ยเพื่อนตามหน่อยสิครับโอ้ชุบกันนะตัว เอ ดับเบิลยู ยิงหัวไปอย่างดีโอเคหัวแตกไปอีกสามเฮ้ยคนเฮ้ยเขาดิเฮ้ยมันชุบกัน โอ้โห โอ้โหเสียดายอ่ะโอ้โหยิงหัวทั้งทีอ่ะ ยิงหัวทั้งที โอ้ยสับไม่ออกโอ้ยกระสุนมันดึงอ่ะเฮ้ยทุกคนเกินเกินอ่ะทุกคนเกินผมไม่ได้สักคิวเลย โอ้ไอ้นี่ก็มอสาวนี่ไงแต่กูไม่ได้คิวอ่ะกูไม่ได้คิวอ่ะ ไอ้นี่ไงหัวแตกสักทีไอ้น้องมาครับเกมนี้เราก็จะมาเล่นอันนี้นะบอกเลยว่าการคลิปขึ้นแดงเนี่ยเป็นแค่การดึงดูดผู้ชมนะฮะแต่ว่าจริงๆผมจะมาโชว์ skill ในการเล่น เอ ดับเบิลยู ของพี่ แต่ว่าบอกเลยว่าพวกนี้มันก็ค่อนข้างจะตึงอยู่นะแต่ว่าเราก็ไม่ควรผีผามเล่นคนเดียวเฮ้ยมันสู้ว่ะเฮ้ยมันเอา W มาสู้ผมได้ไงวะเฮ้ย จะเล็งหัวมัน <laughs> กะจะเอาช็อตสวยๆเล็งหัว โอเคเราน่าจะโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยโอ้สามตัว ไม่ไหวโอ้เกมนี้ตังแปดพันห้า เอาไปทำอะไรบ้างเนี่ยออกรถเฟอร์รารี่มาขับสักคันหนึ่งได้ไหมเล่น เอ ดับเบิลยู เหมือนเดิมแต่ว่ารอบนี้เราจะไม่ช้าละเบื่อเผื่อบางทีแบบ คือเราแบบหนึ่งหนึ่ง เอ ดับเบิลยู กับไอ้นั่นอยู่ไงแต่มีตัวมาเสือกไงเราก็เลยแพ้ไปเดี๋ยวจะบอกว่ามุมทองอยู่ทางนี้นะฮะก็คือหลังน้ำพุตรงนี้ ใครได้มาอยู่นี้บอกเลยว่าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ โลกได้เคลื่อนไหวไปครับ โอ้หวั่นกันทั้งตี้อ่ะบอกเลยเมื่อกี้โดนไปอ่ะ เจ็บไปสองตัวทุกคน ต้องมีเปลืองยากันมากเลยนะ อยู่ในอยู่ในอยู่ในกลัวเล้งตกอ๋ออุ๊ยนี่ไงข้างหน้าข้างหน้า งั้นเราก็ใช้ ใช้กลไม่ได้แล้วก็เอาเล่เล่นแม่งเลยฮะ โอ้ยยิงไม่ออกโอ้จบโอ้ ตายจริง <laughs> ต้องอย่างนี้สิวะ มันถึงจะเหมาะว่ามันถึงจะดี ทุกคนครับ คือผมอยากให้ จี เอ็ม นะครับผมเปลี่ยนระบบการคำนวณใหม่นะฮะ เพราะว่า บางคนแบบว่าเขาทำ damage สูงสุดผมได้หก kill แต่เขาได้แปด kill อ่ะจริงๆแบบว่าแบบ มันนับกันที่ kill อย่างเดียวเหรอครับ จี เอ็ม ผมถามดิ แต่ความเป็นจริงเนี่ยมันควรจะนับว่าใครสร้าง damage เยอะที่สุดรับ damage เยอะที่สุดอยากให้แบบว่า อ่านับ เอ็ม วี พี ให้เหมือน อาร์ โอ วี จะดีมากๆเลยนะ แน่นเปล่าผมนี่แบกสุดแล้วนะเว้ยโคตรตึงบอกเลยและสำหรับเกมแรกที่เราสุ่มเจอ heroic แล้วมี rank bronze หลงมานะครับเกมนี้ หวังว่าคงจะแบบว่าไม่ตึงตั้งเท่าไหร่หรอกนะโอเคครับลงไปหนึ่ง ขอปืนขอปืนขอปืน โอเคโอ้ยโอ้ยปืนปืนปืน ได้ปืนมาแล้ว มาแล้วล่ะจ้าน้องสาวอุ้ยเขามีโล่ มีโล่ละจ้าตาเองหืม เฮ้ยอ้อมซ้าย ดักซ้ายแป๊บดักซ้ายแป๊บ ดักซ้ายแป๊บหนึ่งโอ้โห กะจะเก็บสามโชว์ซะหน่อยแต่ว่าพอดีเพื่อนแย่งมาครับทุกคนเราจะมีโอกาสเล่นอีกสองเกมสุดท้ายนะถ้าเกิดว่าเราไม่แพ้ก่อนนี่ครับมุมหากินประจำช่องของเราก็คือมุมนี้ เดินลงไปถือปืนไว้รอครับเผื่อมีศัตรูโผล่มา ไม่มีครับ ไม่มีอย่างนี้ เหมือนน้องสาวเขาจะรู้ตัวทันนะครับ ในเมื่อรู้ตัวทันฉันก็จะไม่เก็บเองเอาไว้เรียบร้อยน็อกไปอีกหนึ่ง โอเคน็อกไปอีกสอง skill การ จับของพี่มันรัวนะไอ้น้องเก็บไปอีกสามแล้วค่อยๆร่วงตามๆกันไปต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าฝั่งนู้นนี่ไม่มีไก่แน่นอนนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นนี่คือเต็มไปด้วยแรงแดงทั้งนั้นเลยมีแต่พวกที่น่ากลัวแล้วก็เถื่อนเหลือเกินถึงแม้เขาจะเถื่อนแต่ว่าผมก็ยังเข้มกว่าร้อยเท่าอ่ะนะ ผมมาไหม แอนแน่โดนทีเดียวครับถึงกับเงิบเลยครับ เพื่อนเราก็เล่นสบายนะถ้าเราเอาใช้ เอ ดับเบิลยู กดเขาดีๆนะครับ อุ้ยถ้าไม่มีตัวดักหน้านี่คือเล่นง่ายเอ้ยให้กูเล่นบ้าง ให้กูเล่นบ้างเฮ้ย กูยังไม่ได้เล่นเลยโอ้โห อันนี้มันเก็บไปหมดเลย แจกให้สองแต้มตามสัญญานะครับทุกคนเกมนี้ เราได้เห็นดีกันแน่นอนครับในเมื่อเวลาที่ผมอยากจะโชว์ skill ในการสับ เอ ดับเบิลยู นะฮะมาครับเล็งรอเลย ไม่โดนโอ้โหรีบเกินนะขวามาสองตัวโอเค งั้นเราก็รีบไปเล่นตรงนั้นดีกว่า มาจริงด้วยครับ มาจริงนะฮะ มาจริงด้วยฮะ น็อกไปอีกหนึ่งครับ มันวัน มันหวั่นแล้วมันหวั่นแล้ว ขอสักทีเถอะครับขอสักทีเถอะครับเก็บกดมานาน ตัวนั้นมีครับ อุ้ยมันกลางโล่ ยิงไม่ได้จริง ชิบหายแล้ววะ ชิบหายแล้ววะ เออโอเคน็อกไปอีกหนึ่ง มาเด้ ยังมีอะไรให้เองทึ่งอีกเยอะ อะไรอะไรมือพี่ไวยิ่งกว่าแสงไอ้น้อง ยังตกใจมันยังเร็วเกินไปอีกสิบปีจังหวะนี้วิชาลับ พุ่มไม้ เฮ้ยใครมา กูไม่อยู่แล้วใครมา พ่อมึงมา เออสวย เอาว่ะตัวท้ายหลังรถ เออมาดิครับมาดิครับ หมันไส้นัดเดียวไม่ตายต้องโดนสองนัด เอาให้อยู่ให้อยู่ โดนไปแล้วสิบ เฮ้ยอย่าบอกนะเมื่อกี้มึงยิงไม่โดนเลยอะ เฮ้ยใครมา ใครมากูตกใจ เล่นทีเผลอเล่นทีเผลอ มันก็ตายไปดิน้อง มาปืนศักดิ์สิทธิ์พี่ โอเคน็อกไปอีกหนึ่งครับสไนตึงไม่ตึงดูเอา อีนี่นี่มา เออกูขอซ้ำศพหน่อยเออซ้ำศพหน่อยซ้ำศพหน่อย มึงที่กูเกือบจะหล่อเกมนั้นแล้วนะแต่ว่าก็ไม่หล่อ ด่านนี้นะครับผมเป็นด่านที่ เอ ดับเบิลยู เล่นยากสุดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เราก็จะเล่นกลางแจ้งไว้ก่อนนะ เอ ดับเบิลยู จะได้เปรียบในส่วนของกลางแจ้งเพราะว่าถ้าเราเอาไปชาร์จนี่คือบอกว่าไม่แนะนำ มีตัวอ้อมมาไหมครับ เหมือนเขาจะหวั่นในฝีมือการยิงสไนของผมนะฮะเขาไม่ออกมาเดินกลางแจ้งเลยว่ะ ไหนไหนไหนมีตัวห้าวๆหรือเปล่า อะไรน็อกไปหนึ่งน็อกไปหนึ่ง เป็นไงเพื่อนชุบแทบไม่ทันครับ โอ้ยภาระเพื่อนจริงปิดไว้ดีกว่าครับเฮ้ อะไรน้อง จะยิงเหรอ งั้นก็ลาโลกไปเดน้องนัดเดียวเที่ยวสวรรค์ เที่ยวสวรรค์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 โอ้โหมันแห่มากันเป็นสิบเลยมันแห่กันมาเป็นสิบเลยมันมันโกรธกูมันโกรธกูไว้ชีวิตกู ไม่เป็นไรเพื่อน เพื่อนช่วยทันครับเพื่อนช่วยทันขอบคุณครับ เฮ้ยโอ้มันเปิดรอบสวนมันเปิดรอบสวนกูไม่อยู่ข้างหลังโอเค ไอ้นี่รับหน้าที่ในการปิดจ็อบไป <laughs> ว่ามันโกรธอะไรกูมาวะเฮ้ย <laughs> เขาได้มาสิบเอ็ด kill แต่ดู damage เขาสิครับแค่ สามพันหกร้อย เองนะแต่ว่ามาดู damage ของเราครับทุกคน ก็ไม่อยากจะพูดสักเท่าไหร่นะโอ้โห damage เจ็ดพันหกร้อย ครับนี่มันคือตัวแทนระดับตำบลนี่หว่านะครับทุกคนก็ขอขอบพระคุณทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย